สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ของ Vivskin นะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยที่ Vivskin เปิดตัวมา นั่นก็คือขมิ้นโรสนะคะ หรือโรสครีมนะคะ ที่หลายๆคนเรียกนะคะ ก็ เป็นตัวที่ ที่จะมีความ เป็นครีมนะคะ ใสแล้วก็นุ่มเด้งแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยนะคะ ซึ่งตัวสมุนไพรตัวนี้มันเป็นสมุนไพรชั้นดีอยู่แล้ว ซึ่ง ซึ่งมีผลงานวิจัยต่อยอดเป็นเชิงพาณิชย์จากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะ แล้วก็จากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรนะคะ ก็คือ จะมีตัวเพิ่มเติมตัวในขมิ้น โรสครีมเนี้ยก็คือจะมีกุหลาบมอญด้วย ซึ่ง ซึ่งตัวกุหลาบมอญเนี่ยจะช่วยต่อต่อสู้กับ ริ้วรอยได้รอบด้านนะคะ แล้วก็ยัง ผสานคุณค่าของสารสกัดสมุนไพรไทยชั้นดีนั่นก็คือขมิ้นชันนะคะ ซึ่งผสมกันเนี่ย แล้วก็ออกมาในรูปแบบของ encapsulation ค่ะ แล้วก็มันจะมีประสิทธิภาพเนี่ยมากกว่าขมิ้นชันทั่วไปถึงสองเท่านะคะ แล้วก็รวมไปด้วยถึงทองคำบริสุทธิ์ ยี่สิบสี่ เค เพื่อที่จะบำรุงให้ ผิวของเรานั้นใสสะพรั่งนะคะ ระดับสิบ ให้ผิวตึงกระชับแล้วก็ดูแลดูอ่อนกว่าวัยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีสมุนไพรเด็ดๆรวมกันอยู่ประมาณ สิบเก้า ชนิดนะคะ ซึ่ง ตัวนี้นะคะก็คือเราสามารถทารอบดวงตาได้นะคะ ดูแล รอบดวงตาได้ ค่ะ ซึ่ง ราคาโปรโมชั่นนะคะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ ค่าจัดส่งก็อยู่ที่ ห้าสิบ นะคะ ถ้าซื้อสองชิ้นไปเนี่ย สองชิ้นขึ้นไปเนี่ยก็จะมีค่าจัดส่ง ฟรีนะคะ แล้วก็ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถแอดไลน์มาสอบถาม หรือปรึกษาปัญหาผิวหน้าได้นะคะ สวัสดีค่ะ